เพื่อนๆสามารถทำให้รูป ISOMETRIC แบบนี้นะครับ เป็นรูปแปลน เป็นรูป front เป็นรูป side ที่มีน้ำหนักเส้นได้อย่างไร ไปดูกันครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ ผมครูทอม เอ็กซ์เพรสเขียนแบบนะครับ วิธีในการเขียนรูป ISOMETRIC นะครับ ซึ่งเป็นรูปที่มีแกน สามสิบ องศานะครับ หรือภาพฉายนะครับ จะมีทั้งรูปของ ISOMETRIC รูปแปลน รูป side รูป front นะครับ มีขั้นตอนและวิธีการทำนะครับ ก็จะดูไปทีละด้าน สมมุติว่ารูปแปลนก็จะมองจากด้านบน และรูป side ก็จะมองจากด้านข้าง และรูป front ก็มองจากด้านหน้านะครับ ไปดูวิธีการทำได้เลยครับเพื่อนๆ เราก็มีรูปงานรูปหนึ่งนะครับ ซึ่งทำมาแล้วเป็นรูปของ ISOMETRIC นะครับเพื่อนๆ ซึ่งจะมีระยะบอกระยะต่างๆบอกนะครับ เพื่อนๆ เราสามารถที่จะเขียนรูปแปลนได้นะครับ โดยก่อนอื่นใดนะครับ เรามาตั้งค่า layer กันก่อนเลยนะครับ โดยที่นะครับผมตั้งค่า layer ไว้แล้วนะครับ เช็คได้โดยคำสั่งหน้าต่างของ layer นะครับ มีคำสั่งย่อว่า แอล เอ นะครับ แอล เอ Space Bar ครั้งหนึ่ง จะปรากฏ Dialog Box ของหน้าต่างตัวนี้นะครับ หรือเรียกง่ายว่าหน้าต่างนะครับ โดยผมตั้งค่าไว้ดังนี้นะครับ Layer ศูนย์ก็คือสี White Defpoint นั่นก็คือสี White นะครับ Dim นะครับ เป็นสีแดง Normal Text เป็นสีแดงหรือสีเบอร์หนึ่งนะครับ Title นี่ก็คือสีน้ำเงินนะครับ Tool นี่คือสีฟ้านะครับ โดยที่นะครับสีแดงจะมีขนาดของเบอร์ปากกาที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ และตัวของสีฟ้านะครับ หรือสีเบอร์สามนะครับ จะมีขนาดที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ และสุดท้ายนะครับ Title นะครับ จะมีขนาดของเบอร์ปากกาที่ ศูนย์จุดห้า นะครับเพื่อนๆ เมื่อตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราทำการปิดนะครับที่มุมกากบาทด้านขวาบนนะครับ ปุ่มตรงนี้นะครับ และคลิกซ้ายเข้าไปครั้งหนึ่งนะครับ เราไปดูรูป ISOMETRIC ที่กำหนดมานะครับ เราจะเขียนรูปแปลนก็คือวิธีการมองก็จะมองจากด้านบนลงมาด้านล่างตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะเช็คระยะตรงนี้นะครับ โดยที่มีระยะที่แนวนอนที่ สิบสี่ นะครับ และตัวนี้ก็คือเท่ากันกับตรงนี้กับตรงนี้เท่ากันนะครับ ก็คือระยะที่ สี่สิบ เพราะฉะนั้นนะครับ เราเลือก layer นะครับ ขอเป็นศูนย์ก่อน แล้วเราค่อยมาแปลง layer กันนะครับเพื่อนๆ โดยนะครับ เราจะใช้คำสั่ง rectangle ก็ได้นะครับ line ก็ได้นะครับ ในที่นี้นะครับ เพื่อความเร็วผมใช้ rec นะครับ rectangle นะครับ rec space bar คลิกซ้ายจุดตรงนี้นะครับ พิมพ์ assign นะครับ พิมพ์ตามยาวก่อนก็คือ สี่สิบ คอมมา สิบสี่ space bar ครั้งหนึ่ง เราก็จะได้รูปในแนวตรงนี้แล้วนะครับ